สี่ วิธีในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนของประกันภัย ค่าสินไหมทดแทนของประกันวินาศภัย ต้องเป็นการทดแทนความเสียหายที่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ มีข้อตกลงในการชดเชย เป็นจำนวนเงินที่แน่นอน เวลาที่ผู้เอาประกันภัยทำประกันแล้ว เกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินที่เอาประกันภัย บริษัทประกันภัยมีวิธีในการจ่ายค่าสินไหม สี่ แบบดังนี้ หนึ่ง จ่ายสินไหมทดแทนเป็นเงินสด จ่ายตามความเสียหายจริงที่เกิดขึ้น สอง จ่ายค่าสินไหมทดแทนเป็นการซ่อมแซม จัดการซ่อมแซมทรัพย์สินนั้นให้กลับมาใช้งานตามปกติ กรณีที่เกิดความเสียหายเพียงบางส่วน และมีการประเมินแล้วว่าซ่อมแซมแล้วจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ สาม จ่ายค่าสินไหมทดแทน เป็นการทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมก่อนเกิดเหตุวินาศภัย อย่างเช่นกรณีที่ไฟไหม้โรงงานอย่างรุนแรงทำให้ไม่สามารถซ่อมแซมให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้ การพิจารณาด้านสินไหมก็จะใช้วิธีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ให้เหมือนกับสภาพเดิม หรือใกล้เคียงมากที่สุด สี่ เป็นการหาสิ่งของมาทดแทน โดยมีลักษณะที่เหมือนกันทั้งประเภท ชนิด และคุณภาพเดียวกับสิ่งของนั้นๆที่เสียหายไปและนี่คือ สี่ วิธีที่บริษัทประกันภัยใช้ในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันภัย